พามาดูไอ้นกนะครับ ที่มันตกลงมาน่าจะตายนะครับ ดูตัวแข็งทื่อไปแล้วนะครับ นี่ฮะน่าจะตายไป สักชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะครับ สวยนะครับ นกตัวนี้ โอ้ ทั้งปีก ปีกก็สวยหางก็สวยครับ อือหือ เนี่ย ดูครับ นี่ครับ สวยครับนกอันนี้ฮะตายยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่ฮะ นกตัวนี้ บางคนน่าจะไม่รู้นะครับ ว่าผู้บรรยายนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่านกอะไร ก็เลยไป search หาใน Google นะครับ ถ่ายรูปเข้าไปกูถาม Google นะครับ Google ก็เลยบอกว่านกแต้วแล้วนะครับนี่ หรือว่า นกกอหลอ นกกอหลอนกแต้วแววนะครับ ตายนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือนี่แหละ สวยงามนะครับ มันตายนะครับ ปกติจะจับกันหรือดูหาดูกันได้ยากนะครับ นกชนิดแบบนี้นะครับ มันสวยนะครับ คล้ายๆนกกระเต็นบ้านเรานะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันสวยกว่านะครับ นกแต้วแล้ว นกแต้วแล้วธรรมดานะครับ ที่ search ดูใน Google นะครับ คือนกกอหลอ นะนกกอหลอ ตายครับน่าเสียดายมาก โอเคครับ